มปฏิบัติทานศีลภาวนา แต่โยมมีทุกข์เวลาเห็นคนลำบากอยากช่วย แต่โยมไม่ทราบว่าเป็นพวกมิจฉาชีพไหม ทำให้โยมทุกข์ค่ะ โยมควรทำใจอย่างไรคะ
นี่แหละ เมตตาจริงๆ มันต้องมีอุเบกขาและมีปัญญาเข้าไปด้วย มันก็เลยไม่ใช่เราจะช่วยมั่วไปทุกคนนะ มันต้องดูด้วย มันเหมือนกับถ้าเราไปหว่านข้าวลงบนหินอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่บางทีไม่ใช่แค่ไม่เกิดประโยชน์ บางทีเกิดโทษด้วยก็มี มันต้องพิจารณาด้วยตัวเราเองนี่แหละ ถ้าเราทำจริงๆ ถ้าอะไรที่ทำแล้วเป็นทุกข์ ทำแล้วเป็นความกังวล อย่าทำเลย อะไรที่ทำแล้วสบายใจ อะไรที่ทำแล้วมีความรู้สึกโปร่ง รู้สึกโล่ง อันนั้นถึงเป็นบุญ ระลึกถึงทีไรก็มีความสุข มีความปีติใจ นั่นแหละบุญ นั่นแหละคือความดี อะไรที่ทำแล้วระลึกฮอดมื้อใดก็มีแต่ความกังวล แต่ก็ยังเฮ็ดอยู่ นั่นล่ะ ความบ่ดีมันไผละเฮ็ดให้ ถ้าเราไม่ฝึกตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ต้านกระแสตัวเองเนี่ย ถ้าเราไม่ฝึกทวนตัวเนี้ย มันก็จะสั่งสมแต่ความไม่ดีไปเรื่อยๆ สังเกตจิตนะ สังเกตใจตัวเองนี่แหละ ไปนั่งดูเลย มันจะมีกี่ขณะทั้งวันเนี่ย ที่จะปรารถนาดีกับคนอื่น ปรารถนาดีกับคนอื่นจริงๆ เนี่ย อยากช่วยอยากอะไรจริงๆ แต่เมื่อใดที่เรารู้ทันความไม่ดีที่มันผุดขึ้น ให้เรารู้เท่าทันมัน ให้อาการพวกเนี้ยเท่าทันกันทีเนี้ย เราไม่ต้องไปทำกุศลอะไรใหม่เลยนะ เมื่อใดที่เรารู้ทันอกุศล กุศลเกิดทันที มันจะเป็นอันเดียวกันเลย ใจที่อยากให้มันก็อยากให้เหมือนเดิมแหละ แต่เขาเอิ้นอีหยังอะ อ่ะ ยกตัวอย่างอีเปรี้ยว ส่ำเฮ็ดทาน เปรี้ยวก็เฮ็ดคักเด้ เปรี้ยวก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ขัด ที่ฝืน ทั้งๆ ที่เป็นคนงกคือกัน แต่ด้วยความอยากดี ก็เฮ็ดก็ฝืน แต่ว่าโตกิเลสในใจ โตอนุสัยนี่ติ นี่ มันสิละเอียดขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง คือสิ่งที่ต้องขัดต้องฝืนเจ้าของ ถ้าให้วัตถุไม่ได้ อย่าไปพูดถึงอารมณ์ เพราะมันละเอียดกว่า มันจะค่อยๆ เขาเอิ้นอีหยังล่ะ เป็นอันเดียวกันนะ จาคะจริงๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ ละเอียดขึ้น ส่ำเฮาสอบขึ้น ป.1 ป.2 นี่นะ มันสิค่อยๆ จนสุดท้ายมันสิสละเจ้าของ มันสิยากส่ำใดล่ะ มันสิประกอบหยังไปแน่ สิ่งที่เราสู้จริงๆ คือตัวเราเองนะ ไม่ได้สู้กับอย่างอื่น เหมือนเราอยู่ที่เนี่ย อะไรที่เป็นข้าศึก อะไรที่เป็นแผล อะไรที่ทำให้ทำแล้วเรามีความทุกข์ เราอย่าพยายามเลี่ยงนะ อย่าไปเปิดช่อง อย่าไปเปิดให้มันน่ะนะ อย่าไปเปิดพิษให้ใจอ่ะ อย่าไปหาเหตุ อย่าไปหาเหตุให้มัน บางคน เอ้า นิดนึงไม่เป็นไร ไอ้นิดนึงบ่อยๆ นี่แหละ นี่แหละ มันสะสมเป็นกำลังกันขึ้นมา คนเราจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย เหมือนมึงจะไปลักของเขาเนี่ย ความคิดผุดขึ้นมาก่อนนิดเดียว นิดนึง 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 หลายๆ ก็จนได้ไปเฮ็ด แม่นบ่ล่ะ ถ้านิดนึงแล้วเฮาเบรกมันเลยล่ะ บ่ให้มันขึ้น เฮ็ดกุศลสวนออกไปเลย ฮู้ออกไปเลย มันได้เกิดบ่บาด